สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบพ้อกันอีกคือเก่ากับช่องลุงแอบ้านนาครับผม มื้อนี้ครับ พามาหาป่าครับผมบ้านแหกับพ่อใหญ่พ่อใหญ่แดงนะครับ นะครับผมเขียนบ้านแหกันกับมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยม บ้านครับผมอยู่อำเภอเฝ้าไร่ก็เลยมา ว่ามาหลายมือก็เลยมาเอ้ยได้โอกาสมาหาป่าครับผมนี่ก็เป็นห้วยนะครับผม นี่คือสถานที่ใหม่มาจาก ผมก็มาจากทบครับผมอันนี้ก็อยู่อำเภอเฝาไร่ พากันมาหาปลาครับผมนี่น้ำมันแห้งไปแล้วครับขอดเบิดแล้ว ครับนี่น้ำขอดเบิดแล้วครับผม กันนี่แหละก็จะพากันเอาอยู่ห้วยน้อยนี่แหละ ก็จะพอได้ ปิ้งได้แกงอยู่ ครับผม กะก็จะลื้อใบไม้ขึ้นครับผม พ่อใหญ่เพิ่นก็ลื้อละเดี๋ยว เอาคอยติดตามครับผมขอลื้อใบไม้ใบไหลขึ้นจากน้ำก่อนเด้อครับเด้อ แหมันนี่เก่าแห พี่น้องมาครับบ่ได้เอาแหมาจากบ้าน อ่ะคอยติดตามครับผม ครับ เอาขึ้นเรียบร้อยแล้วครับผม มีแต่ใบไม้ครับผม ได้เมื่อยน้อยหนึง พ่อใหญ่ก็ยัง กำลังมาครับผม เอาขึ้นมา กับบวกพ่อใหญ่ครับผม อยู่นี่เป็นห้วย บรรยากาศดีครับผม เงียบดีแต่ว่าน้ำห้วยนี่ก็ มีหังมิ่มอยู่แต่ว่าผมก็บ่ได้หานะครับผมหังมิ่ม ก็บ่พากันมาหว่านแหก็เลยบ่ได้มาเลาะเบิ่งหาเพราะว่า มา เยี่ยม ลูกสาวครับผมพาลูกสาวเยี่ยมยาย ก็เลย มาหาหว่านแหเล่นลองเบิ่งเพราะว่ากับตรงนี้ก็ แต่ก่อน ก็เคยมาอยู่ครับผมแต่หลายปีละ พอดีมีโอกาสพ่อใหญ่เพิ่นเลยชวนมา ครับ ก็มีปลาขึ้นแน่แล้วครับผม ขึ้นแล้วก็จะ มาลองหว่านเบิ่งกัน เดี๋ยวรอพ่อใหญ่ก่อน แล้วเราก็จะ นั่นอ่ะคอยติดตามครับว่า จะมีพ่อโตบ่ ครับผม ขึ้นแล้วครับผมปลา พ่อใหญ่ให้พ่อใหญ่หว่านก่อน เอา เอกมัน ดูนี่แล้วครับผม เห็นขึ้นแล้วครับผม ขึ้นมุมนี่ ให้พ่อใหญ่เพิ่นหว่าน เดี๋ยวผมจิหว่านค่อยหว่านทีนึง เอาไปแล้วครับผม เอาคอยติดตามครับเขาก็อยู่ว่านคือกันละ นะครับผม ว่านไปแล้วครับผม ขึ้นเห็นขึ้นนี่ พ่อใหญ่กับว่านปากสองไว้ละ กำลังจิกตีน กำลังจิกครับผม เอามาลุ้นกันครับว่า จะพ่อไปยังแต่ก็เห็นขึ้นก็ตกงามอยู่ครับผม คอยลุ้นครับ ครับเห็นปากคอขึ้นอยู่นี่ครับผม เดี๋ยวลงไปลงเบิ่งกันครับผม ตัวน้อยตัวใหญ่ ไผขึ้น ถึงไผขึ้นเลยใช่ไง สองตัววะ ตัวเดียว หนึ่ง เจอละ
โอ้ย
กำลังงาม จกปากแล้วผม เอาสั้นบ่ได้ อ่าเด้ ได้แล้ว ตัวงามอยู่ครับผม นะครับเนาะ ครับตัวแรกครับผม ปลาคอครับผมปลาคอ ใส่สวยอยู่ ครับตัวแรกครับ เอา พอมันมันพอได้กินครับผม เอาชมกันต่อครับ
ปลาดุกบ่
ปลาคอพ่อใหญ่ นี่ครับเบิ่งอีกรอบหนึ่งครับผม ใส่สวยอยู่ครับผม แกง ใส่ถุงเรียบร้อยแล้วครับผม ครับใส่ถุงเรียบร้อย เอา ล้อกันต่อครับรุ่นกันต่อ บาทสองครับผมบ้านลงหนีครับ เห็นขึ้นในบ้าน พอจิกตีนแล้ว โอ้ยพี่น้องเอ้ย ต่ำขาออกไปไผ่จั่วเลยครับผม พ่อใหญ่เพิ่นก็บ่บ้านเปิดแล้วแหก็หัวก็ขึ้นมาใจ ผมก็เอาแหมาสองปากอยู่ครับผมแต่ว่าปากนั้นมันได้น้อย ก็เลยได้ว่านปากเดียว เอาแหหกศอกมาปากน้อยพอครับ ก็ว่าว่านปากนี้ไว้กัน มาถ่ารุ่นกันครับว่าบาทสองจะมีตัวป่ะ อยู่กลางโคกครับผมห้วยนี่ อยู่กลางโคกกลางป่าเลยครับผมแต่ว่าเป็นห้วย ลงไปหาน้องคือกันนะครับผม
สาธารณะเป็น
ครับ ห้วยห้วยหยังก่อพ่อใหญ่
ห้วยเนี่ยห้วย
ห้วยบงเลยเนาะ ห้วยหยังก็
ห้วยเป
ห้วยปีครับผม อยู่ เขตอำเภอเฝ้าไร่ครับจังหวัดหนองคายเฮานี่แหละ ครับ เอามารอรุ่นครับผมจิกตีนไว้ละ ว่าจะมีตัวบ่ เพราะว่า ของในน้ำเนาะครับเนาะก็ต้องรอรุ่นกันครับผม อ่ะเอาขึ้นมาแล้วครับผม แหบาทซองปลาดุกครับผม ปลาดุก ใส่งามอยู่ครับผม โอ้ย เอาคอยชมต่อครับพ่อใหญ่กับว่านแล้วครับผม นี่เราฟัง นี่ครับผม วาน อยากฟัง คอยติดตามครับผมเพิ่มบ่ไม่จะได้จักตัวครับผม นั่งจอบไหมครับ บาทจอบบาทที่สามเอา พ่อใหญ่แล้วก็ลงงมแล้วครับผมคุณ ครับ รอเบิ่ง จอบปลาบ้อน ครับ จอบแหวานขึ้นไม้บาทหนึ่งนี่ครับผม แหเฮา บ่ถือครับผม วานสองบาทแล้วบ่ถือ ก็รอเบิ่งอีกสักบาทครับผม ว่าจะมีตัวบ่เพราะว่า หาวานพ่อใหญ่กับ ไปมุมฝั่งนั่นครับผม พากันมาวานแหสองคนนี่แหละ นี่ก็ มาก็ประมาณสิบโมงกว่าแล้วครับผม เลยว่ารอเบิ่งอีกสัก บาทสองบาทคันบ่ได้ก็จะหนีเมื่อแล้วครับผม ก็ได้ปลาอยู่ครับผมก็ได้ปลา คอตัวหนึ่งปลาดุกตัวหนึ่ง ปลากระดี ที่หาตัวครับผม เอา รอเบิ่งจอบเบิ่งอีกจักบาทครับผม โอ้ยมาแล้วครับผม เฮ้บาทนี่ โอ้ยเบิ่งกัน น้องเลย แหกับพ่อแห <laughs> ปลาดุกครับปลาดุก ตัวงามอยู่ครับผม โอ้ย ปลานึกว่าปลาคอพี่น้องเลยเห็นบอนขึ้นมันมีน้ำหางดอกตั้งครับครับขึ้นปั๊บ นึกว่าปลาอื่นครับผมนี่ครับผมปลาดุก ใส่งามอยู่ครับผมเหลืองอุ้ยหุ้ยพี่น้องเลย ปนก็หยีแซ่บ นี่ครับผม นี่ครับ ปลาดุกเขา นี่แหละครับ พ่อใหญ่กับยุพุ่น พ่อใหญ่เพิ่นกับบ้านพุ่น นี่ก็พากันจะ บ่ายโมงแล้วครับผมมากับสิบโมงกว่า มาเลือเอา ใบไม้ใบไรขึ้น ก็จะได้ว่านครับผม พากันว่านเล่นอยู่นี่ก็ พุ่นน่ะพ่อใหญ่ตัวหนึ่งพุ่นน่ะขึ้นรอฟังพุ่นพุ่น ปลาดุกบ่น่ะ ปลาดุกครับปลาดุกมีอยู่พอได้กินอยู่ครับผม ครับ นี่แหละครับว่า โตงามครับปลาดุก ครับ ก็นี่ก็มาสรุปผลปลาครับผมนี่ก็บ่ายโมงกว่าแล้ว ก็จะได้พากันหนีเมื่อแล้วครับผม ผมก็จะไม่ได้มาบ้านอีกเพราะว่าผมก็จะได้ กลับทบ ครับนี่ก็มา เยี่ยม ญาติพี่น้องครับผม อยู่อำเภอเฝาไร่ ห้วยนี่ก็เคยมาครับผมตะกี้ เคยมาบ้านน้ำพ่อใหญ่นี่แหละ ครับ เบิ่งเบิ่งป่าเฮาครับผม ป่าเฮา ฟังเสียง โอ้ย ป่าเฮากับบอน ได้ปนอยู่ครับผมวันนี้ได้ปนอยู่ ป่าอาจจะบ่หลายคือแถวบ้านผมนะครับเด้อทั้งนี้ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับผมคัน ผู้ใดขยันหาก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ ครับ เอ้ย มาเบิ่งป่าเฮาครับผม โอเคที่จะบอกว่าพี่น้องเลย ครับ บ่มีแนวใส่ครับผม ครับ ครับผม ปลาคอตัวหนึ่งอยู่นี่ปลาคอตัวหนึ่งปลาดุกตัวหนึ่งครับผม ก็ใส่งามอยู่ แล้วก็ นี่ปลาดุกอีกตัวหนึ่งครับผม เห็นเนาะครับเนาะ ครับ ปลาดุกได้สองตัวครับปลาคอตัวหนึ่งครับผม มื้อนี้ กลับมาไกลแน่ครับผม จากบ้านมากับ ร้อยโลครับผม นี่นะครับ ห้วยเขา ก็เป็นห้องห้วยอย่างนี้แหละครับผม แต่ว่าห้างมิมนี่ผมว่า น่าจะหลายอยู่ครับผมแต่ว่ามีเวลามาหา ก็มาหาวานแหน้ำเพิ่นพอได้กินแล้วก็ไปนั่น นะครับห้องห้วย เสื้อผ้าแล้วก็พากันห้อยไว้นี่ ครับเป็นไงครับท่านผู้ชมคลิปนี้ ลุงแอพามาบานแหครับ ห้วยห้วยน้ำแห้งห้วยน้ำขอดครับผม ก็บ่อาจจะป่าอาจจะบ่หลายคือแถว อำเภอทบครับผมแถวบ้านผมแต่ว่าก็พอได้อยู่ได้กินได้หา พอได้ กินอยู่ ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ ส่ำนี้ซะก่อนนะครับเด้อ พ้อกันคลิปหน้าครับว่าลุงแอไปเฮ็ดหยังหาหยังเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ต้อง ขอตัวลาไปก่อนครับผม กลับบ้านนะครับผม อาบน้ำ แต่งตัวอาบน้ำครับผม ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ